ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เปิดตัว Steam ไม่ได้นะครับ จะรันไม่ขึ้นนะครับ ใครที่เจอปัญหาอยู่นะครับ วันนี้มีวิธีครับต้องขอเกริ่นสักนิดนะครับ ตัวผมเองก็เจอปัญหาเหมือนกันช่วงหลังๆมาเนี่ยครับ อาทิตย์สองอาทิตย์หลังนี้ บางทีเรา double click ใช่ไหมครับ ปกติตัว Steam มันต้องเริ่มต้นทำงานนะครับ หลังๆมานี่เปิดยากมากนะครับ เปิดยากบางทีมันค้างมันอะไรนะครับ ต้องเข้าไป End Task มันนะครับ ใครที่เจอปัญหาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่ทราบวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ ในที่นี้จะมีหลายวิธีนะครับ วิธีการแรกเลยนะครับ เอาจากประสบการณ์เลยนะครับ วิธีการแรกให้ตรวจสอบตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับของตัว Steam นะครับ ว่ามันยังปกติอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ตัวตัวนี้ตัวเว็บไซต์เขาเนี่ยครับที่ว่าเช็คตัว status ของตัว Steam นะครับ ว่าปกติดีอยู่ไหมถ้าลักษณะอย่างนี้เขียวๆเขียวๆเขียวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อประเทศอะไรก็แล้วแต่แต่ดูในที่นี้มันไม่มีไทยนะครับ เพราะว่าในที่นี้เขาจะเป็นพวกที่เขา on ไอตัวเกม ซี เอส จี โอ อยู่นะครับ แต่ให้เรามาดูเนี่ยประมาณตอนนี้ออนไลน์ on Steam นะครับ ยี่สิบห้า ล้านคนนะครับ ยี่สิบห้า ล้านคน ยี่สิบห้า ล้านคนก็แปลว่าเซิร์ฟเวอร์เขาก็ปกติดีอยู่นะครับสำหรับวิธีการที่สองนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ถ้าคุณใช้ Wi-Fi อยู่นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้คุณลากสายแลนนะครับ ลากสายแลนมาเสียบที่ตัวคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ลองเชื่อมต่อผ่านตัวสายแลนดูนะครับ ดูว่าเข้าได้ไหมถ้ายังเข้าไม่ได้อีกนะครับ คราวนี้ให้คุณมาดูที่ตัวนี้ ที่ผมเจอเองมา ผมไปอ่านใน support เขานะครับ แล้วก็เจอเองมากับตัวเลย บางทีปัญหามันอาจจะมาจากตัวโปรแกรมนี้ ไม่แน่ใจนะว่าเพราะอะไรนะ มันไปขวางการทำงานนะครับของตัว Steam นะครับ ให้คุณปิดตัว ไอ ดี เอ็ม ก่อนนะครับ วิธีการปิดก็คือบางทีเวลาเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาตัว ไอ ดี เอ็ม ถ้าคุณตั้งไว้ให้มัน start up ขึ้นมาพร้อมกับตัว Windows ของคุณนะครับ มันจะมาอยู่แถวนี้ วิธีการปิดก็คือให้คุณมาคลิกขวา สมมุติว่าตัวนี้เป็น ไอ ดี เอ็ม คลิกขวา แล้วก็มาออกมันซะนะครับ หรือว่ามีคำว่าปิดก็ปิดมันไปก่อนนะครับ จะใช้ก็ค่อยรันมันขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ผมไปอ่านมาจาก support ของตัว Steam เลยนะครับสำหรับวิธีที่สามนะครับ ที่ผมทำเมื่อหายเลยนะครับ วิธีที่สามก็คือเข้าไป End Process มันนะครับ End Process ก็คือ End Task มันนะครับ เข้าไปที่ Task Manager นะครับ วิธีการนะครับ เข้า Task Manager นะครับ ที่แถบ Taskbar ด้านล่าง คุณคลิกขวา ก็เปิด Task Manager อย่างนี้ก็ได้ หรือที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ คุณจะกดปุ่ม Control Alternate Delete พร้อมกันก็ได้ สาม ปุ่ม กดให้พร้อมกัน ก็จะขึ้นมาเหมือนกัน พอเปิดเสร็จนะครับ คุณจะเห็นหน้าต่าง Process อย่างนี้ คุณจะเจอที่รูปคำว่า Steam นะครับ มันจะไม่ใช่มีอยู่อันเดียวที่เดียวนะครับ ให้คุณไล่นะครับ ลากดูนะครับว่า Steam มันอยู่ตรงไหนบ้าง ให้คุณปิดให้หมดนะครับ ปิดก็คือเอาเมาส์มาจิ้มก่อน จิ้มให้ขึ้นไฮไลท์อย่างนี้ คลิกขวา แล้วก็ End Task พอปิดอันนี้เสร็จ ถ้ามันยังไม่หายไป ก็มาจิ้มอีก แล้วก็ End Task แล้วก็ไล่ดูนะครับ ที่ผมปิดนี่ผมต้องมาไล่จนจนว่าสุดนะครับ คุณไล่ดูให้หมดนะ เพราะว่ามันค้างอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ พอค้างอยู่ตรงนี้ คุณก็มาจิ้มให้ขึ้นไฮไลท์ แล้วก็ End Task นะครับ คุณจิ้มแค่ตัวที่มีรูป Steam นะครับ ส่วนไอ้พวกบางทีมันจะไปอยู่ตรงหัวข้อหลักอะไรเงี้ย ไอ้พวกอย่างนี้อย่าไปอย่าไป End Task เด็ดขาดนะครับ บางทีเดี๋ยว Windows จะทำงานผิดพลาดได้ เอาแต่เฉพาะที่เป็นรูป Steam เท่านั้นนะครับ พอ End Task เสร็จนะครับ ตัว Steam ที่คุณอาจจะรันอยู่ มันจะหายไป บางทีมันจะค้างอยู่ที่หน้าจอคอมอย่างนี้นะครับ ค้างอยู่ มันจะหายไป คุณก็ดับเบิลคลิกรันตัว Steam ขึ้นมาใหม่นะครับนี่เป็นวิธีที่ผมทำและหายนะครับสำหรับวิธีการที่ที่อะไรล่ะที่สี่นะครับ วิธีการที่สี่ก็คือ restart restart เครื่องคอมพิวเตอร์สักหนึ่งรอบนะครับ คุณก็มาที่ start power แล้วก็ restart เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็กลับมากลับมาแล้วก็มาลองเปิดตัว Steam ดูใหม่ว่าได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้คุณจะเข้าไป End Task อีกรอบก็ได้ แล้วก็ลองเปิดดูนะครับสำหรับวิธีการที่ห้าวิธีการที่ห้านะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับ คือ Account ของคุณนะครับ Steam ของคุณนะครับ ไม่สามารถใช้งาน Steam แบบทั่วไปได้นะครับ คุณต้องเข้าไปรันตัว Steam นะครับ ในระดับแอดมินนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการที่ไอคอนนะครับ ตัว Steam ที่หน้าจอ วิธีการนะครับที่ตัวไอคอนนะครับ Steam ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ให้คุณเอาเมาส์มาจิ้มคลิกขวา คลิกขวาเสร็จนะครับ คุณจะมารันที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ คุณเลื่อนลงมาเลื่อนเมาส์ลงมา แล้วก็คลิกที่ตัวนี้รันตัว Steam ด้วย Run as admin เนี่ยครับ รันในระดับแอดมินนะครับ หรือว่าที่ตัว Steam คลิกขวา Property Property เสร็จ คุณมาที่ Open File Location นะครับ ตัวนี้หาที่อยู่เขาเปิดเสร็จที่ตัว Steam นี่ครับที่ขึ้นไฮไลท์ไว้ คุณมาคลิกขวา แล้วก็มา run as admin นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลองเปิดดู ลองทำดูนะครับว่าเปิดตัว Steam ได้ไหม ถ้ายังไม่ได้อีกมาดูวิธีที่ หก วิธีที่ หก นะครับ เข้าไปลบ cache ครับ ลบ cache ของตัว Steam นะครับ คุณข้อนี้คุณต้องดูอย่างตั้งใจนะครับ แต่ถ้าผิดพลาดยังไงก็ไม่มีปัญหาคุณก็แค่ติดตั้ง Steam ใหม่นะครับ ก็อาจจะต้องลบออกแล้วก็ติดตั้งใหม่ แต่ให้คุณดูอย่างตั้งใจนะครับ วิธีการลบ cache นะครับในตัว Steam นะครับ ที่ไอคอนนะครับที่ตัว Steam ที่หน้าจอคุณคลิกขวา เช่นเดิมครับมาที่ Property Open File Location เปิดนะครับ ในที่นี้นะครับให้คุณมาไล่หาคำว่าตัว A นะไล่จากตัว A เจอหรือเปล่า A อ่าตัวนี้ในที่นี้จะเป็นไฟล์ cache นะครับของตัว Steam เขานะครับ ในที่นี้ จะเป็นไฟล์ cache ของตัว Steam เขาคุณลบให้หมดเลยนะครับ ลากออกมานะครับ เอาเมาส์จิ้มให้ขึ้นไฮไลท์เสร็จ ที่แป้นคีย์บอร์ดกด Shift แล้วก็กดปุ่ม กดปุ่มอะไรอะที่ปุ่มด้านล่างนะครับ ลากออกมาให้คลุมให้หมด แล้วก็ delete ทิ้งได้เลย แต่ก่อนอื่น อย่าเพิ่ง delete ก่อน คุณต้อง backup ก่อนนะครับ backup ตัวตัวโฟลเดอร์ Steam นะครับ วิธีการ backup นะครับ ก็คุณก็อย่างนี้เลยลากออกมาให้หมดนะครับ backup คือสำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับ เกิดว่าผิดพลาดยังไง คุณก็เอาไฟล์ backup เนี่ยมา run Steam ได้ใหม่ Copy Copy เสร็จคุณก็ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ตรงไหนก่อนก็ได้ แล้วก็เก็บตัว backup ของตัว Steam ไว้นะครับเผื่อเกิดยังไงลบ cache ถ้ามีปัญหา คุณจะได้เอาตัวเนี้ยเอาตัวที่คุณ backup กลับมา run ตัว Steam ได้ใหม่นะครับ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ วิธีการที่ที่เท่าไหร่ก็ที่ที่หกหรือเปล่าวิธีการที่หกนะครับ เข้าไปแก้ไขนะครับ วันที่และเวลาของตัว Steam นะครับบางโปรแกรมนะครับ บางโปรแกรมนะครับ บางอย่างต้องอาศัยวันที่และเวลานะครับ ที่ถูกต้องในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ วันที่และเวลาถ้าไม่ถูกต้องนะครับ บางทีมันก็ทำให้ run โปรแกรมไม่ขึ้นเหมือนกันครับ ในที่นี้ ให้คุณเข้ามาที่ตัวนี้ ที่รูปนาฬิกาของคุณคลิกขวาคลิกขวาเสร็จมาที่ adjust date time นะครับ ถ้าตัวนี้ปิดอยู่นะครับ ถ้าตรง set time automatic ปิดอยู่ ให้คุณมาลากเป็น on นะครับ หรือคุณจะมาที่ตัวนี้ก็ได้ มาที่ตัว start setting date time อยู่ไหนก็เอ่อ time and language คลิกเสร็จ มาที่ date time ก็ที่เดียวกันนะครับ แต่จะหลายขั้นตอนหน่อย เอาง่ายๆก็คือ มาที่รูปนาฬิกาคลิกขวาแล้วก็ adjust date time ถ้า off อยู่ให้เปลี่ยนเป็น on นะครับ แล้วก็ลองรันตัว Steam ขึ้นมา ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ลบเลยครับ ถ้าแหมยังไงมันก็เปิดไม่ได้นะ ถ้าเอทัทั้งแก้ไขวันที่เวลาเข้าไปตั้งเข้าไปในสิทธิ์แอดมินนะก็ยังไม่ได้นะครับ ลบมันจะทิ้งซะครับ ที่ Start นะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีโปรแกรมประเภทพวก Revo นะครับ โปรแกรมถอนการติดตั้งนะครับ ให้คุณมาที่ Start Start เสร็จมาที่ Setting Setting เสร็จนะครับ มาที่คำว่า Program and Feature อ๋อ ไม่ใช่มาที่แอปนะครับ ให้คุณมาที่แอป แอปเสร็จคราวนี้ รอสักครู่นะครับ พอเด้งขึ้นมาอย่างนี้ที่ตัว App and Feature นะครับ ให้คุณลากออกมา จนเจอตัว Steam นะครับ ลากออกมา ลากมา เอาอยู่ไหนอ่ะอ่าพอลากลงมาเสร็จนะครับ ในที่นี้ให้คุณมาถอนการติดตั้ง ตัว Client ตัว Steam ทิ้งนะครับ ในที่นี้ไม่ต้องกลัวครับ เราถอน การติดตั้งเฉพาะตัว ไอตัว Steam เขาแต่เกมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ให้คุณถอนการติดตั้ง แล้วคุณก็ไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์ดาวน์โหลดตัว Steam มาติดตั้งใหม่นะครับ แล้วก็กรอก อีเมลแล้วก็password เชื่อมต่อกับ Steam อีกครั้งนะครับ ก็นี่เป็น เจ็ด เจ็ดหรือแปดวิธีเจ็ด วิธีในการแก้ไขปัญหานะครับ เปิดตัวโปรแกรม Steam ไม่ได้นะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ